แอบแย้มหัวใจให้นางเอกดาวรุ่งช่องดัง บ้านสวนอ๋อมอรรคพันธ์อยู่วงการมานาน สิบ ปี แต่ไม่เคยใช้ชีวิตสมเป็นพระเอก แทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นดาราอ๋อมอรรคพันธ์พระเอกติดดิน ใช้ชีวิตเรียบง่าย หลายคนได้รู้จักอ๋อมอรรคพันธ์จากเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ซึ่งละครเรื่องนี้ทำให้อ๋อมได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ผ่านมา สิบสาม ปีแล้ว เพราะตอนนี้พระเอกหลายคนของช่องเจ็ดต่างทยอยออกไปเป็นนักแสดงอิสระ แต่อ๋อมอรรคพันธ์ยังยืนยันอยู่ช่องเดิม เจ้าตัวเผยว่าผมอยากลองเล่นอะไรที่ไม่เคยเล่น อยากเล่นบทอะไรที่คนไม่เคยเห็น เพราะส่วนใหญ่ผมจะได้แต่บทใส่สูทผูกไทและหลายคนก็อยากเห็นเราในบทที่เปลี่ยนไป นอกจากนี้ยังบอกว่าผมอยากทำงานกับช่องอย่างต่อเนื่องไปก่อนครับ และเพิ่งจะโคจรมาร่วมงานกันในละครเงาบุญครั้งแรก ไม่ทันไรก็มีกระแสข่าวลือว่าพระเอกหน้าไทยอ๋อมอรรคพันธ์ขายขนมจีบนางเอกรุ่นน้องพิมพิมประภา ล่าสุดเจอพระเอกหนุ่มในงานเลยเคลียร์ประเด็นนี้ให้ฟังชัดๆ ติดใจละครบูไม้ก็ดีนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับ ถามถึงข่าวที่ว่าจีบพิมพิมประภาจริงเท็จยังไง ไม่เพิ่งร่วมงานกันครั้งแรกครับ มีโอกาสเป็นไปได้ไหม คนแซวเปิดทางให้ขนาดนี้ ใครแซวแซวอีกแล้วหรอ ผมเล่นกับใครก็แซวทุกคนเลย ไม่มีครับ ข่าวลือน่าจะมีมูลหน่อยหนึ่งหรือเปล่า ไม่มีครับ น้องพิมพ์ใช้สเปคไหม น้องก็น่ารักดีครับ ตัวเราเคยไปแซวน้องหรือเปล่าถึงโดนจับตา ไม่มีเลย เรื่องนี้เพิ่งเปิดกล้องด้วยซ้ำ ยังอยู่ในขั้นตอนเข้าหาเข้าขากันแฟนๆไม่ต้องจิ้นไม่ต้องลุ้นแล้วหรอ ตอนนี้ไม่มีครับ ตอนอยู่ในกองได้ดูน้องไหม เป็นเพื่อนร่วมงานอยู่แล้วครับ ตอนนี้เห็นข่าวแล้วงงไหม งงครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้คนเข้าใจผิดด้วยครับ ดูแลน้องเป็นพิเศษหรือเปล่า ไม่มีพิเศษครับ ดูแลทุกคน เพราะโสดเลยถูกจับตามอง โสดครับ ถามว่าไม่คิดจะหาใครหรอ ตอนนี้ก็มีแต่เพื่อนๆ ผมก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเหมือนเดิม เพื่อนๆมีแนะนำไหม ไม่มีครับ ตอนนี้ก็ทำงานเต็มที่ ออกกำลังกาย และอยู่กับครอบครัว สเปคเหมือนเดิมไหม สเปคก็เหมือนเดิมครับ เข้าใจกัน คุยกันรู้เรื่อง โสดมากี่ปีแล้ว โสดมานานแล้วครับ ยังไม่เห็นภาพตัวเองที่จะเป็นเจ้าบ่าวเลยหรอ ผมยังไม่ได้มองถึงขนาดนั้นครับ แต่ก็มีเพื่อนๆตอนนี้ คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างกับเรื่องนี้ ก็ยังไม่ได้พูดอะไรครับผม อยู่แบบนี้แหละแบบโสดๆ